สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ มาพบกันตอนที่2ครับกับ การขึ้นโครงสร้าง รถแห่มินิครับ รถแห่กระบะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำ งวงช้างอยู่ครับนี่ โอ้โห ตอนกันเป็นมันเลยครับพี่น้อง กินกระดูกครับงานนี้ <laughs> ก็พอสมควรครับ ครึ่งวันแล้วครับงวงช้างนี่ <laughs> ตอนนี้ฝาข้างก็ได้ข้างหนึ่งนะครับ สำหรับ เจ้าประตูเปิด สาย power ครับ นี่ก็เป็นห้องเครื่องปั่นไฟครับ ส่วนข้างบนก็เป็น ที่เปิดข้างครับ ก็ทรงก็แล้วแต่ใครชอบครับเอาแบบชอบแบบไหนก็ ตอนเอาครับ ก็ยังเหลืออีกเยอะเลยครับยังไม่ได้ซอย เราอาจจะเอาชุดกลางให้ได้ก่อนครับ ที่เหลือก็ เป็นปูพื้นครับ มาดูความคืบหน้าของ รถแห่มินิครับ ตอนนี้ก็ ใส่ พื้นชั้น2แล้วครับ นี่ครับ เป็นพื้นชั้น2ครับ ตอนนี้ก็ กำลังไล่เชื่อม ตัว ที่ลงมาจากหลังคาครับ ฝั่งนี้นี่ไม่ได้เปิดข้างนะครับฝั่งนี้ปิดตายครับ เปิดข้างข้างเดียวครับ <laughs> เพราะว่า น้ำหนักก็ <laughs> น่าจะหลาย โลแล้วครับนี่ งวงช้างก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ <laughs> พอดีครับ ตัวที่ช่างกำลังเชื่อมอยู่ก็วัดลงจากมาหลัง วัดลงมาจากหลังคาครับ15 เซน ไม่รู้ว่าใหญ่ไปน้อยไปไหมนี่ ฝั่งนี้ก็ประตูเสร็จแล้วครับตัวเปิดข้างก็เสร็จแล้ว พื้นก็เสร็จแล้วครับ ก็เหลือ <laughs> ก็เหลือเย้ ตุกเขมรอีกดิ ก็เหลือ เก็บรายละเอียดครับ เพิ่มความแข็งแรง ไอ้ตรงเสา เนี่ยตรงช่องว่างนี้ เป็นทางขึ้นนะครับ บันไดขึ้นไปฝั่งนี้ครับบันไดขึ้นไปแล้วก็ย้อยไปฝั่งนี้ เพราะว่าขึ้นตรงทางเข้าไม่ได้ครับติดประตู <laughs> ว่ามันมีประตู power อยู่ตรงนี้ครับนี่ ถ้าใส่บันไดไปมันเปิดประตูบันไดเปิดประตูไม่ได้ครับ เลยต้องเอาบันไดมาไว้ฝั่งนี้ ขึ้นฝั่งนี้แล้วก็ เฉียงไปฝั่งนี้หน่อย <laughs>
แนะนำมาในช่วงอีสานลำเพลินนะคะช่วงนี้สานต่อเต้ยลานาโกกันแล้วกันนะคะ
ความคืบหน้าของ วันนี้ครับ ตอนนี้ก็
ช่างแบบ
ช่างนุไอทมครับกำลังดัดงวงช้างอยู่ครับพี่น้อง
เคยตัดแต่งวงช้างมันไม่ดัดดู
<laughs> ไม่รู้ว่าช่างคนอื่นเขาทำแบบไหนนะ
ผมเพิ่งหรือเปล่า
<laughs> แต่ผมนี่ทำอย่างนี้ครับ ใช้การตอนเอาครับน้อง ตอนแล้วก็หักแล้วก็เชื่อมครับเชื่อมเจียใหม่ บางช่างเขาน่าจะเอาไปดัดหรือเปล่าดัดได้ไหม งวงช้างนี่ก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ ตอนแรกว่าจะโค้งข้างล่างด้วยครับแต่ <laughs> มันก็ยากพอสมควรครับ ก็เลยเอาแต่โค้งแต่ข้างบนพอ
เจ๋วเลย
เจ๋วยัง
เดี๋ยวแล้วจัด
ไหนใส่ดูสิ ดามือ ไปเจียวเหย
เชื่อไม่เลิกจะปวดเลย
ยังก็ต้องเชื่อมรุดตัวหนู ตรองเลย
เกียร์ไหมนี่
ตรองเลย
เกียร์ไหม
ดีไหมดีแหละ
ดี
ดีไป อาจารย์ดี
ถ้าไม่ดีจะไว้อย่างงี้บ่
ดีไป
ไหนเอาลองใส่ดูหน่อยสิ เอาไปเทียบดูหน่อย
เอาไปเทียบ
เอาไปเทียบ
เดี๋ยวผมต้อง
พบกับไทยดอกมะลิ
ขึ้นไปทางเทิงใช่ไหม
ทางทึง
เป็นแล้ว
นี่ครับ งวงช้างนี่ก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ครอบเสียงกลางครับ
ตกไหม
กระเด้าเลย เออวะ เตือนเต็กนะ
เต้ไม่ได้แจ้งตรองว่ะ ตรองตำแหน่งเดียวเลยได้
เออ
เธอโค้งไปหมดบ่
แต่เตือนเต็กนี่เตือนอ่ะ กรอมัน
เป็นจ้ะ เป็นจ้ะจ้ะ
เจีย
เตือนอยู่บ้านเนาะ
เราเจียสรือดะเลย
เจียนะ เจียสั้นให้เนาะ
ลองเจียหรืออยากไหม
เจียกรอมสั้น
ดูช่วยไหม
โอเคไหม
โอเค
อ่ะ ดีเลย
เจียวแวว
โอเคแล้วก็ดีเลย
เจียต้องเนี่ยเราจำได้
ก็มันเชื่อมมาในจัง
อ่ะเดี๋ยวผมไปเชื่อมมันนี้โอ้ยไปเจียนี้ก่อนนะครับ
ที่เอ็มร้อยได้ครับเลย
ฮะ
ที่เอ็มร้อย
ใจเย็นอ่ะ
ซ้ำ อ๋อ
ตอนนี้ก็ใส่งวงช้างแล้วครับ <laughs> งวงช้างหรืองวงโอ้ยนี่
โอ้
หน้าบัสครับ
ไม่รู้เปิดนะ
หน้ารถทัวร์ ตอนนี้ช่างนุครับช่างนุกำลังเจีย รอยเชื่อมครับที่ตอน ส่วนช่างแซมก็ กำลังทำบันไดครับ
ตัวหรอ ตัวมันเป็นเหรอ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าเรื่อยๆครับพี่น้อง
ทางมีระดับครับ
ช่างมีระดับ
น้ำ
<laughs>
ไอ้นี่ นี่เจ็บท้องแค่เลย
เจียง กันเจียงไปแกเคลียร์เจียงทำไม
เออถ่ายตู้เด้อ
<laughs> ตอนนี้ก็ ทำรถทัวร์ครับ หน้ารถทัวร์อีกฝั่งหนึ่งครับ
อยู่กับช่างหนึ่งสายได้
กระดานเรียงบาดาเลย ដាក់កណាលផង
บราตมุยลอด เดี๋ยวบราเด้
รักที่ได้กัน ทักทัก
บราเด้ เบอร์6โลนะ
นั่นน่ะทบเนาะ
อันนี้
ธรรมดาก็รอกันเนี่ย
ยันกรมเหรอ
เออ
ธรรมดาก็รอกันเนี่ย
ยันกรมยันลือ ลือบ่ ได้เลย
วันนี้มีทีมงานนาวาซาวมาช่วยครับ เซียนหนึ่งครับ
เงาครับอยู่บ้าน
เงาเงา ทีมงานนาวาซาว แล้วก็มือซอครับจันนุ
ยกแค่มือ
นุพรมโทร เงี้ยเลย
ซาล
<laughs>
เตอปาปีดอกด้วยกัน ดูเนาะ
คืบหน้า ดูดวะ ตอนนี้ก็บันไดก็เสร็จแล้วครับ
อาจจะนี่เลยนี่ก็
ตอนนี้ก็ช่างก็ได้ทำสีแล้วครับ คืบหน้าไปเยอะแล้วครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จหมดนะครับ ตะแกรงหน้าก็ยังไม่ได้ใส่ครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนครับตามงบครับ ตอนนี้ก็ทำสีรองพื้นไปก่อนครับสีดำไปก่อน <laughs> สีโหดๆหน่อยครับ ดำด้านดุเลยครับนี่ <laughs> นี่ก็ เจ้าของรถวะนี่ นี่เจ้าของรถแห่ครับ <laughs> ก็ทำสีดำไว้ก่อนครับ เด้อไงนะ เอ้ยกระสุดใช่จ้ะ สเลยมินห้า บ่มันกระ หน่อย ข้อคะแนน50 บาทเอง ตัวนี้นี่เล็กโอ้ยเล็ก <laughs> เล็กครับเล็กไม่ใช่เล็ก ตัวนี้เล็กนี่จะมาทำตัวค้ำโครงครับ ค้ำโครงเพื่อจะเอา โครงขึ้นรถนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูครับ เผื่อ คือพวกลาม แปดซับ
เรียบร้อยพี่
เทียบไปน้องตีนเป็ดพวกละ
ที่เป็นเราไม่ตีหนอ
ตั้งการเลือกเค เราดับเซียนให้หน่อย <laughs> ตอนนี้ช่างเซมก็กำลัง พ่นสีครับ โครงสีขาวหลังคาสีฟ้าซ้ำหน้าเตะเลย
ได้
<laughs> ฮะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับช่องมงคลซาว ดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ ก็ จะมี คลิปเกี่ยวกับเครื่องเสียงแล้วก็รถดำครับ นกกล้อนเตือนมันด่านะ เออวะ มาหากินอ้อยอยู่อากลอนทวีร์เดอาทม <laughs>
ไปจับปลักผมเด้อจึงมันมา
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับมงคลซาวด์ดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ